เห็นเลขอะไร สิบ ผ่าน คนต่อไป เห็นเลขอะไร
ไม่ผมไม่เห็น
เฮ้ยจริงดิ มึงไม่เห็นเลขสิบตัวใหญ่ๆตรงนั้นเหรอวะ
หมายความว่าไงเลขสิบมึงพูดถึงอะไรนะ
เลขสิบสีแดงตัวใหญ่ๆตรงนั้นไงมึง
ไหนกูไม่เห็นอะไรเลย
แย่แล้วไอ้นายมึงเป็นตาบอดสี
ตากูเป็นไรนะ
หมอเสียใจด้วยนะนักเรียนดูเหมือนว่าเธอจะมีภาวะตาบอดสีแดงเธอไม่สามารถที่จะเห็นเลขสิบที่ลงสีแดงบนกระดานได้
อ่าก็แค่สีแดงชีวิตนี้มองไม่เห็นแค่สีเดียวก็ไม่ได้ทำให้ลำบากขึ้นหรอก โค โค บู บู โอ้โอ้ไอ้กุยไอ้ฮอนช่วยด้วยเก้าอี้ลอยได้ บู
อ๋อไหนนายเก้าอี้ลอยได้ ไหนพวกมึงผีโจมตีบ้านเราอีกแล้วเหรอ เอออิวไอ้แบงค์มึงมาทำอะไรในห้องพวกกูเนี่ย
เดี๋ยวแล้วไอ้แบงค์เกี่ยวอะไรพวกมึงไม่เห็นเก้าอี้ลอยได้ตรงหน้ามึงเหรอ
โอ้ไอ้แบงค์ไอ้ทุเรศเอ้ย เออใส่กางเกงเถอะแบงค์มันน่าเกลียด
ฮะไหนไอ้แบงค์มันอยู่ตรงไหน นะ ก็ไม่เห็นมีแบงค์นี่พวกมึงแม่งเห็นภาพหลอน ทฤษฎีกูได้ผลเพียงแค่กูทาตัวเองด้วยโทนสีที่คนตาบอดสีมองไม่เห็นกูก็จะกลายเป็นมนุษย์ล่องหน <laughs> โอ้อยู่ดีๆกระจกก็แตกพวกมึงเห็นหรือเปล่า
มึงโชคดีแล้วที่ไม่เห็น